มีอาการปวด ลึกๆนะคะ ปวดในข้อเข่าปวดลึกๆ แล้วก็บางครั้งมันก็เจ็บ ครั้งแรกเขาก็แนะนำจะให้ผ่า ก็ไม่อยากผ่าเนาะ กลัวไปหมด กลัวว่าจะเดินไม่ได้ กลัวว่าจะเดินไม่สวย <laughs> กลัวว่าจะต้องเดินใช้ไม้เท้านี่กลัวมากเลยนะ <laughs> ไม่ชอบเลย เราไปธุระที่ไหนเนี่ย เห็นคนถือไม้เท้าบอกผ่าเข่ายัง ได้จะถามว่าไอ้ตอนผ่าเจ็บไหมเท่านั้นแหละ อันนั้นคำเดียวเท่านั้นที่ถามเขา เขาก็บอกไม่เจ็บเลย ไม่เจ็บเลยมันก็ดีที่อย่างนี้เนาะ ก็เลย คุณหมอที่นี่ก็ประทับใจทุกคนนะ มาดูมาตรวจอะไรเนี่ย ดีมากเลยค่ะ ก็หมอเขาก็บอกให้เตรียมตัวทำอันนี้ทำอันนี้ ทำอันนี้เขาบอกจนเสร็จเรียบร้อยเราเข้าใจแล้วพอผ่าออกมาแล้วเราก็มาอยู่ที่นอนที่โรงพยาบาลนี่วันที่3ที่1ออกมาที่2ออกมาที่3หมอมาตรวจ ก็ไม่ปวดไม่เจ็บ เอ๊ะมันเป็นไปได้ยังไง ไม่น่าเชื่อ ยาวตั้งเกือบเยอะแยะนะ ก็ไม่น่าเชื่อว่าจะเป็นไปได้ แต่มันก็เป็นไปแล้ว ที่ว่ามันไม่ปวดไม่เจ็บเนี่ย ก็อย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยติดใจข้าง ตอนที่ผ่าเสร็จแล้วจะลงไปเดิน จะลงจากเตียงเนี่ย เอ๊ะ ลองดูสิ เหยียบดูสิมันจะเจ็บ มันจะเสียวตรงไหนไหม ไม่เจ็บ ไม่เสียว ก็เหยียบสบาย เดินก็สบาย ใช้ walker เดินนะคะ สบาย ก็ผ่าไปแล้วก็สบายดี ทำอะไรได้ ทั้งๆที่ยังเจ็บแผลอยู่นะคะ เจ็บที่แผลเย็บอะค่ะ แผลเย็บยังเจ็บอยู่ แต่เราก็ทำโน่นทำนี่เราก็ทำไปตามสบาย อยากจะบอกพวกพี่ป้าน้าอา หรือว่าพวกผู้ปฏิบัติธรรมพวกญาติโยมที่ไปวัดเนี่ยนะคะ ไม่ต้องกลัว ไม่ต้องกลัว ยังไงก็ผ่าแล้วดีกว่าไม่ผ่านะอย่ากลัว